เวลาที่คุณโดนจับพกพาอาวุธปืนในรถนะครับพกพาอาวุธปืนในสถานที่สาธารณะหรือว่าติดเอวนะครับ เวลาที่ว่าคุณโดนจับเนี่ยคุณจะต้องนอนคุก1 คืนตอนเช้าเนี่ยคุณจะต้องให้ญาติพี่น้องมาประกันตัวเองถ้าคุณมีเงินสดนะครับคุณก็ประกันตัวเองได้เลยนะครับ อย่าให้เกิน24 ชั่วโมงพอเกิน24 ชั่วโมงเนี่ยเขาจะส่งตัวคุณเนี่ยไปคุกใหญ่นะครับพอคุกใหญ่เนี่ย ถ้ามีการส่งฟ้องช้านะครับ คุณอาจจะได้นอนคุก1 ปีเต็มๆนะครับ และเวลาที่ว่าคุณประกันตัวเองออกมาแล้วนะครับทีนี้รออะไร เขาจะนำอาวุธปืนเนี่ยไปกวดที่สุราษฎร์นะครับปืนเนี่ยไปกวดที่สุราษฎร์ ก็ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเวลาที่ว่าคุณเสียค่าปรับแล้วนะครับทีนี้ก็รอ ให้ปืนเนี่ยกลับมาจังหวัดนะครับ ทางสุราษฎร์